สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นผัดสันคอหมูพริกแกงใต้นะคะ เราก็จะมีสันคอหมู ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ สันคอหมูนี่เขาจะไม่เหนียวนะคะ เวลาเราเอามาผัด หรือเอามาแกงเขาจะนุ่มนะคะ ก็เครื่องก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยไว้ แล้วก็พริกแกงใต้นะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลากับผงชูรสแค่นั้นนะคะ ก็แล้วก็น้ำตาลตัดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเราทอดไข่ดาวไว้แอมด้วยนะคะ ก็จะใช้น้ำมันที่เราทอดไข่ดาว แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงใต้ลงไปผัดให้หอมนะคะ พอเราผัดพริกแกงหอมแล้วก็เอาสันคอหมูลงไปผัดเลยค่ะ บางคนก็จะใส่สตอก็ได้นะคะ หรือใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำคล้ายๆคั่วกลิ้งนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำสักนิดหนึ่ง จะเคี่ยวให้หมูเขานุ่มหน่อยนะคะ มันก็ไม่เหนียวหรอกค่ะ แต่ว่าเราก็จะเคี่ยวให้หมูเขานุ่มอีกสักนิดนึง ให้น้ำขลุกขลิกนะคะ อันนี้เราก็เคี่ยวให้สุกให้น้ำเขาขลุกขลิก ได้ที่เราก็จะเติมผงชูรสสักนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสักนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาเอากลิ่นหอมสักนิดนึงนะคะ พริกแกงนี่เราก็ซื้อมานะคะ พริกแกงใต้ ก็จะออกเค็มหน่อยนะคะ ก็จะใส่แค่นิดเดียว พอปรุงเครื่องอะไรได้ที่เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ที่เราฉีกไว้ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดอันนี้ก็จะออกรสชาติจัดหน่อยค่ะ เพราะเขาเป็นพริกแกงใต้นะคะ ก็ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ทักทายพูดคุยได้นะคะ สวัสดีค่ะ